อืม ถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกชอบการ์ตูนเรื่อง Turning Red แล้วก็นะ ความน่ารักของแพนด้าแดงเหรอ ก็ไม่ใช่นะ หรือว่าเนื้อเรื่องที่กินใจอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ หรือว่าโฟร์ทาวอ่ะ อันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย ถ้าให้ผมพูดถึงสิ่งที่ผมชอบในการ์ตูน Turning Red มันก็ต้องอันนี้นี่ Abby เด็กดีดนะ ตัวละครอะไรไม่รู้ดีดแบบดีดชิบหายไววอดเลย แย่งซีนแบบทุกเม็ดทุกหน่วยทุกฉากนะแบบทุกฉากที่มันโผล่มาผมต้องมองไอ้เด็กดีดคนนี้คนเดียวเลยเว้ย
It's gonna be me.
Turning Red เขินแรงแดงเป็นแพนด้า เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับครอบครัวชาวจีนที่มีสัญชาติแคนาดาครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งครอบครัวเนี่ยมีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อเหมยลินลี อายุ สิบสาม ปีอยู่เกรดแปด ถ้าในไทยก็มสองนะครับเกรดแปดนะ ซึ่งเด็กคนเนี้ยเขาได้พรบางอย่างจากครอบครัวต้นตระกูลโบราณมาว่าถ้าผู้หญิงในตระกูลเนี่ยถ้าเกิดอารมณ์แปรปรวนชิคกาดูเมื่อไหร่นะจะแปลงร่างเป็นแพนด้าแดงทันทีและเหมยลินลีเนี่ยที่เพิ่งรู้ว่าครอบครัวเนี่ยมีพรอะไรแบบนี้ด้วย และพรนี้เพิ่งมาตื่นแบบสดๆร้อนๆอ่ะเพิ่งแบบใช้ได้เออเหมยลินลีจะใช้ชีวิตยังไงกับร่างแพนด้าแดงนี้เหมยลินลีจะรับได้หรือเปล่า ก็ต้องไปหาคำตอบได้ที่ Turning Red เขินแรงแดงเป็นแพนด้า เรื่องย่อเสร็จแล้วต่อไปผมขอพูดถึงผู้สร้างหน่อยละกัน ผู้สร้างหนังเรื่องนี้คือคุณโดมิชินะครับเป็นผู้สร้างคนเดียวกับเรื่องเป่านะซึ่งใครเคยดูเรื่องเป่าก็น่าจะแบบรู้กันดีนะว่าเรื่องนี้มันแบบสุดขนาดไหน และชีวิตของคุณโดมิชินะครับก็แบบใกล้เคียงกับในการ์ตูนนี้แบบสุดๆเลยนะแบบเป็นคนจีนที่ต้องอพยพมาอยู่แคนาดาแล้วก็ใช้ชีวิตในบ้านที่แบบเคร่งครัดต้องเรียนดีต้องเก่งต้องขยันอะไรอย่างงี้นะอะไรก็ชอบวาดรูปการ์ตูนเหมือนกันด้วยเออโอเคพอก่อนขอไปเข้าช่วงที่ผมชอบเลยละกันเนาะช่วงความในใจหลังดูนะครับช่วงความในใจหลังดูนี้ผมจะเอาฉากที่ผมชอบเอามาพูดถึงนะฉากที่ผมถูกจิตถูกใจถูกจัดถูกจิตเอามาพูดถึงนู่นนี่นั่นก็จะมี spoil แล้วครับก็ต้องขอให้ไปดูกันมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามาฟังเลยปุ๊บงงงงอย่างเดียวนะครับฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับโอเคแค่นี้แหละไปฟังกันเลย ถ้าพูดถึงตัวละครที่น่ารักในเรื่องนี้อะไรก็นะ มันก็ต้องเป็นแพนด้าแดงใช่ไหม แต่กับ เนื้อเรื่องมันกลับเสริมทำให้ตัวละครเพื่อนสามคนเนี่ยน่ารักกว่าตัวเอกซะอีก เออเว้ยโดยเฉพาะ Abby อะ Abby ไอตอนที่มันแบบต่อยหน้าเพื่อนเพื่อเพื่ออยากให้ร่างหมีออกมาแบบโอ้ยมันมันแบบ มันจะอยากได้ได้ร่างหมีขนาดนั้นเลยเหรอไอตอนนั้นผมลั่นเลยนะ
โอ๊ย โอ๊ย เก็ตแล้วล่ะ
Hello, it's me.
และถ้าพูดถึงฉากฮาๆที่สุดในเรื่องนี้สำหรับผมแล้วก็นะก็ต้องยกให้ฉากอันนี้เลยฉากของแม่เขานะครับคือแบบแม่แม่ทำแบบนั้นได้ไงอะ แบบแขนหมุนปับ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 โอ้ย มันมันดูแบบโอ้ยมันมันดูหลอนก็หลอนนะแต่มันมันฮามันฮากลิ้งแกรกเลยตอนนั้นนะตอนที่ผมดูครั้งแรกผมแบบโอ้ย แม่ เอาฉากนี้เป็นอันดับหนึ่งความฮาไปเลย
ข้อต่อข้อศอกแม่หลวมนะ ดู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 แม่แกว่งเป็นวงกลมได้สบายเลย
และถ้าเป็นฉากที่ทำให้ผมอึ้งๆนะก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ฉากนะครับฉากแรกก็ไอ้นี่ฉากที่พ่อทำอาหารอะแบบโอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้ น่ากินจังเลยโว้ย รัฐทุยอายเอาจริงๆนะ ส่วนฉากที่สองที่ผมอึ้งๆนะครับก็ฉากตอนที่แม่เขาแปลงร่างเป็นแพนด้าแดงอะแบบอื้อหือดูมุมดูเงาดิโอ้โหแพนด้าแดงบ้าแล้วตัวสูงเท่าตึก ทำให้ผมแปลกใจเลยว่าทำไมทำไมคุณยายมีแผลรอยเล็บแค่นั้นน่ะ <laughs> ดูขนาดแพนด้าแดงกับรอยแผลอันนี้ดิโอ้โห ยายต้องเก่งมากแน่ๆเลยสู้แล้วได้แผลเล็กขนาดเนี้ย ส่วนฉากที่ผมเครียดที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับก็ฉากที่แม่เขาเอาภาพภาพหนังเงือกเอาไปให้แบบคนที่ร้านร้านค้าดูคือแบบโอ้โหแม่ แม่ฟังเหตุผลลูกก่อนแม่ แม่ทำอย่างนี้หนูหนูแย่นะหนูแบบหนูแย่นะแม่ทำแบบนี้แล้วหนูจะกล้าออกจากบ้านไหมเนี่ยแม่ แล้วก็พ่อด้วยโอ้โหเหมือนเหมือนพ่อจะตั้งใจฟัง present ลูกมากเกินไปนะเล่นติดซะเองอะดูดิโอ้ย พ่อพ่อเอาแผ่นซีดีหนูไปทำไม และก็วงบอยแบนด์ในเรื่องนี้นะครับผมพูดได้เลยว่าวงบอยแบนด์ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีวงบอยแบนด์ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยดูนะเพราะปกติเวลาผมดูการ์ตูนอ่ะจะเจอวงบอยแบนด์แบบเนี้ยแบบ <laughs> เนาะแบบถ้าใครเคยดูก็น่าจะรู้กันนะ แต่วงบอยแบนด์ในเรื่องนี้แบบอื้อหือแบบนับถือจริงๆนะขนาดแพนด้าแดงยักษ์ขนาดเนี้ยบุกมาทำลายงานนู่นนี่นั่นโอ้โหยังกุศาห์ใจดีไปช่วยร้องเพลงให้นะแล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ยมีอะไรจะพูดอีกไหมเนี่ยเออเพลงเพลงบทสวดเพราะมากชอบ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  แล้วก็ฉากฝันเออฉากฝันร้ายโอ้ยทำไมมันหลอนขนาดนี้วะเนี่ยแบบปลาเล่นตุบๆดอกไม้หน้าคนโอ้ยฉากนี้ผมขอยกให้เป็นฉากที่หลอนที่สุดของ Pixar เลยนะครับ ถ้าพูดถึงฉากจบของเรื่องนี้ มันยังไม่ทำให้ผมน้ำตาแตกขนาดนั้นนะ มันอยู่ขั้นแบบขั้นแบบกึ่นๆในใจอ่ะเออยังไม่ถึงกับน้ำตาคลอไม่ถึงกับน้ำตาแตกนะครับ ส่วนตัวผมนะ คือมันยังไม่ตรงกับชีวิตผมเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับเรื่องเก่าๆอ่ะไอ้เรื่องเก่าๆผมแบบแตกแบบสุดๆเลยนะ เรื่องนี้มันน่าจะสำหรับคนที่แบบเกิดมาในครอบครัวที่แบบเคร่งๆอ่ะกฎขรึมๆอ่ะแบบไม่ยอมให้เราทำอะไรแบบตามอารมณ์อย่างนั้นน่ะแบบต้องเป็นคนที่ perfect นะครับ ยังไม่ตรงกับครอบครัวผมเท่าไหร่ก็เลยยังไม่อินมาก ครอบครัวที่ไม่ยอมให้ลูกเป็นตัวของตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าสมัยนี้น่าจะเหลือน้อยสุดๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบสมัยปู่ย่าตายายผมเนี่ยอ่ะใช่ ก็สมัยก่อนคนจีนเขาลำบากอะเนาะต้องอพยพไปนู่นนี่นั่นต้องต้องขยันแหละเออถ้าถ้าไม่ขยันก็ไม่รอดอะเขาเลยแบบปลูกฝังความคิดนี้ส่งต่อกันมานะครับ ว่าต้อง perfect ต้องขยัน ต้องทำงานที่มั่นคงอะไรอย่างนี้นะ เอาจริง ๆ การปลูกฝังให้เด็กเป็นคนขยันเนี่ยก็ดีนะ แต่ขออย่างเดียวขอแค่อย่าเยอะเกินไป เดี๋ยวเยอะเกินไปแล้วแบบจะระเบิดเหมือนในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แบบอ้าจ้าอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวคนเครียดตายเอา สุดท้ายนี้ผมขอฝากเพจเอาไว้หน่อยนะครับ เพจ NongthongTV เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ ในอนาคตในเพจนี้จะมีการแจกของกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ไปกดติดตามกันเอาไว้ก่อน เพจจริงต้องมีรูปนี้นี่ รูปน้องโกโก้คู่กับน้องหมาน้อยนะ ก็ไปกดติดตามกันเอาไว้ก่อนนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้มีแจกของแน่นอน อืม และถ้าใครอยากให้ทำคลิปประเภทไหน คลิปอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันบอกกันเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะ ถ้าผมถูกจิตถูกใจนะ และคลิปที่ผมกะจะทำต่อไปก็จะมีอยู่พวกจัดอันดับนะครับ อันนี้พวกคลิปจัดอันดับผมชอบเป็นการส่วนตัวนะเออรู้สึกสนุกดีเวลาทำคลิปพวกจัดอันดับนะครับ ส่วนคลิป Amphibia ก็ทำแน่นอนแต่มาตอนไหน อันนี้ไม่แน่ใจโอเค แค่นี้แหละ bye bye นะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
ข้อต่อข้อศอกแม่หลวมนะ ดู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 แม่แกว่งเป็นวงกลมได้สบายเลย
Wanna hold the sunlight move so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild. Days are getting grayed out, and I wanna wake up back in time. The cat's nap, it's raining, but the sky's still blue. No one else knows why.